Toyota Vios ครับ ลูกค้าทำกุญแจรีโมทเพิ่มนะครับ อันนี้หลังจากที่เราโปรแกรมเสร็จแล้วแล้วเราก็จะมาลองรีโมทกันนะครับ นี้ตัวเดิมลูกค้าครับ ล็อก กดล็อก ล็อก อันนี้ตัวใหม่นะครับ ล็อก กดล็อก ล็อก กดล็อก อันนี้ตัวเดิมลูกค้านะครับ มีพวงกุญแจ ล็อก กดล็อก เราจะลองสตาร์ทดูนะครับ เราจะลองสตาร์ท มืดนิดนึงนะครับค่ำแล้วอันนี้เตียวอันนี้ตัวเดิมลูกค้าครับ มีพวงกุญแจ อันนี้ตัวใหม่ที่เราทำให้จะไม่มีพวงกุญแจครับ เราจะลองสตาร์ทด้วยตัวใหม่เลยนะครับ นี่นะครับ ตัวใหม่ ปิด on สตาร์ท โอเค สตาร์ทติดนะครับ ตัวใหม่เลยนะครับ โอเค test รีโมทนะครับ ล็อก กดล็อก ล็อก ปลดล็อกนี่ตัวใหม่นะครับ อันนี้ตัวเดิมลูกค้าครับ ล็อก ปลดล็อก โอเคครับ จบครับ Toyota Vios ลูกค้าทำกุญแจรีโมทเพิ่มครับ